นักเรียนที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ วิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ เราจะยังเรียน ห้าจุดสี่ โจทย์ปัญหานะคะ ให้นักเรียนค่ะ เปิดหนังสือไปที่หน้า สองร้อยสี่สิบสาม ค่ะนักเรียน สองร้อยสี่สิบสาม นะคะ เจอหรือเปล่าเอ่ย หยิบปากกาขึ้นมาด้วยนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ สามเดือนสิบวัน รวมกับสองเดือนสิบห้าวัน เป็นกี่เดือนกี่วัน เรามาดูวิธีทำค่ะ อันดับแรกเราก็ตั้งตั้งเดือนกับวันก่อนใช่ไหมคะ จากนั้นค่ะนำสามเดือนสิบวันค่ะ มาบวกกับสองเดือนสิบห้าวันค่ะ เริ่มบวกกันที่วันก่อนใช่ไหมคะ นั่นก็คือสิบวันบวกสิบห้าวันได้ยี่สิบห้าวันค่ะสามเดือนบวกสองเดือนค่ะ ได้ห้าเดือนค่ะ ดังนั้นคำตอบของเราก็คืออะไรคะสามเดือนสิบวันรวมกับสองเดือนสิบห้าวัน เป็นคำตอบก็คือห้าเดือนยี่สิบห้าวันค่ะ คำตอบของเราตอบเป็นบรรทัด บรรทัดตอบตอบของเรานะคะ เขียนเป็นเลขไทยคือห้าเดือนยี่สิบห้าวันค่ะ ต่อไปค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ สามชั่วโมงห้าสิบนาที รวมกับหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาที เป็นกี่ชั่วโมง กี่นาที นักเรียนต้องมาแสดงวิธีทำนะคะ โดยตั้งเป็นชั่วโมงกับนาทีนะคะ หลังจากนั้นนำสามชั่วโมงห้าสิบนาทีมาตั้ง บวกกับหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีค่ะ เริ่มบวกที่นาทีก่อนใช่ไหมคะ ห้าสิบนาทีบวกสี่สิบนาทีได้เท่าไหร่คะ ได้เก้าสิบนาที สามชั่วโมงบวกหนึ่งชั่วโมงได้สี่ชั่วโมง แต่นักเรียนอย่าลืมนะคะ หกสิบนาทีเท่ากับหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ตัดหกสิบนาทีจากเก้าสิบนะคะ เหลือเท่าไหร่คะ เหลือสามสิบ แล้วก็เพิ่มเป็นอะไรคะ อีกหนึ่งชั่วโมง เราก็จะได้บรรทัดหรือห้าชั่วโมงสามสิบนาทีค่ะ ดังนั้น สามชั่วโมงห้าสิบนาที รวมกับหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาที คำตอบที่ได้ก็คือ ห้าชั่วโมงสามสิบนาทีค่ะ ตอบตอบของเราก็คือ ห้าชั่วโมงสามสิบนาทีค่ะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ ข้อสามค่ะ สองปีแปดเดือน น้อยกว่า ห้าปีสามเดือน อยู่กี่ปีกี่เดือน ถ้าเปรียบเทียบคำว่าน้อยกว่ามากกว่าข้อนี้ก็เป็นวิธีอะไรคะ วิธีลบใช่ไหมคะ วิธีทำเราก็ตั้งตั้งอะไรก่อนคะ ปีกับเดือนใช่ไหมคะ จากนั้นเอาปีที่มากมาตั้งนั่นก็คืออะไรคะ ห้าปีสามเดือน ลบด้วย สองปีแปดเดือน ลบที่เดือนก่อน สามเดือนลบแปดเดือนไม่ได้ ก็ต้องยืมปีมาใช่ไหมคะ จากห้าปีเหลืออะไรคะ เหลือสี่ปี แต่อย่าลืมนะคะ หนึ่งปีมีกี่เดือนคะนักเรียน มีสิบสองเดือนใช่ไหมคะ สิบสองบวกกับของเดิมอีกสามก็เป็นอะไรคะ เป็นสิบห้าเดือน สิบห้าเดือนลบแปดเดือนก็เหลืออะไรคะ เหลือเจ็ดเดือนค่ะ ต่อไปค่ะ จำนวนปีเหลือสี่ปีลบสองปีก็เหลือสองปีค่ะ นักเรียนอย่าลืมนะคะ เวลายืมนักเรียนต้องดูหน่วยที่เราใช้ด้วย หนึ่งปีคือสิบสองเดือน เพราะฉะนั้นรวมกับของเดิมมีอยู่สามเดือนก็ต้องเป็นสิบห้าเดือนนะคะ ดังนั้น สองปีแปดเดือนน้อยกว่า ห้าปีสามเดือนอยู่เท่าไหร่คะ อยู่สองปีเจ็ดเดือนค่ะ ตอบตอบของเราก็คือ สองปีเจ็ดเดือนค่ะ สำหรับงานวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเปิดที่หน้าต่อไปค่ะ ในหนังสือเรียนเลยนะคะ หน้า สองร้อยสี่สิบสี่ ค่ะ ให้นักเรียนทำข้อหนึ่งถึงข้อสามค่ะ ไม่ยากเลยค่ะ แสดงวิธีทำเหมือนที่ครูแอนสอนวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ